ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับสายชนทรกราวอีกแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหน้างานที่ชลประทานตะฮีบครับโครงการสิบเจ็ดล้านอีกรอบหนึ่งครับ เป็นรอบที่สองแล้ว ครับ นี่ก็คือหน้างานจริงๆครับนี่ ขุดสำเร็จแล้วประมาณ ผมถามท่านทหารเมื่อกี้ว่าประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องช้าๆดู โอ้โหรถติดครับนั่นรถติด ฝั่งโน้นก็ทีมงานสิบล้อครับ โน่น ไปถึงฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูรถติดสักหน่อยครับ รถติดครับ กำลังจะเอาขึ้นอยู่ ไม่ต้องห่วงครับแมคโครรถไถ เยอะแยะทีมงานนี้ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ขึ้น โอ้ ไอเจงาจะจัดการครับ เจงาสู้สู้ รอดูครับ เจงาดึงคนเดียวก็ได้นี่ ฮะ ฮะ ไอเทียจะให้บาน จริงครับเป็นคนสั่งครับเป็นคนโบกครับ อยู่นี่ก็ใหญ่ก็สั่งได้ทุกอย่างครับ อ๋อ ยังยังยัง เออ เรียบร้อยแล้วครับ ครับ วันนี้จะออกมาจากหน้างานไปเจอผู้ใหญ่พอดีครับ <laughs>
วันนี้มา เอิร์ธสวัสดีครับ
เจอผู้ใหญ่มาหน้างานพอดีเลย
มา โนเตรง
<laughs> เป็นไงผู้ใหญ่ ได้น้ำเลย
โอ้มา
ชาวบ้านคงจะรู้จักน้ำเที่ยวนี้เลยเนาะ
มาดูความคืบหน้าครับมาดูความคืบหน้า การขุดลอกหนองตะหีบครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ตอนนี้ต้องต้องแจ้งรายงานต่อต่อหัวหน้าหน่วยของกองทัพบกนะครับ ก็จะลองสอบถามผู้ดูแลอยู่ว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
เมื่อกี้ผมคุยกับท่านทหารว่า ละแวกนี้จะมีคนอิจฉาแถวนี้แหละ
ต่อไปก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวแถวนี้เลยนี่
โอ
พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง
้ บ้านเราคงจะมีความเจริญกว่าเก่านิดหน่อย
ก็หลายปีแล้วเนาะยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งไม่ไม่ได้พัฒนา
ไม่รู้จักน้ำอ่ะคุยง่ายๆไม่รู้จักน้ำอ่ะ
ครับครับครับ ดากี่โมง
เออแต่ดี นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูทางทิศตะวันออกครับไอ้ทางทางทิศตะวันตกครับ หน้างานทางทิศตะวันตก กว้างมากครับสุดที่จะบรรยายครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเดินทางไปทางทิศตะวันออกอีกรอบหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับ นี่คือหน้างานฝั่งทิศตะวันออกครับ ตอนแรกผมถ่ายอยู่ทางทิศตะวันตกตอนนี้มาอยู่ทางทิศตะวันออกครับ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูครับ กว้างมากครับ รถก็กำลังเร่งงานอยู่ครับ ครับใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับเนี่ย อีกไม่กี่วันก็ คงจะเสร็จแล้ว เมื่อกี้ผมถามทหารดูเขาก็บอกว่า จะเร่งให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวฝนจะมาหนักเดี๋ยวจะลำบาก